ไปเก็บตรงไหนผมยังแต่เล่นมายังไม่เคยเจอเจไดเลย
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเวเดอร์มาหนีเร็วเวเดอร์มา
เวเดอร์
เวเดอร์มา เวเดอร์มาตะหลิวยิงมัน
บอสนี้เว้ยอ้าวไอ้เหี้ยกูหนีเอเดอร์แต่กูโดน เอ จี เอ จี ยิงตาย
วิ่งหนีเวเดอร์
เร็วถล่มมันถล่มมันเร็วถล่มมัน
ฆ่ามันฆ่ามันเวเดอร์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 ไอ้เหี้ยนี่ก็หยุดยิงกูสักทีกูขอยิงเวเดอร์กัน
โอ้ยโอ้ ย ไอ้เหี้ย เลเซอร์มันกัน เลเซอร์มันกันได้ sniper ยิงเปี้ยง
มึงไปไอ้เวเดอร์มาเวเดอร์มาอีกแล้วทุกคนสู้มันมินาซังโกเกงจี
ไม่พังวะ
เดี๋ยวเนี่ยใจเย็น
เดี๋ยว เวเดอร์เวเดอร์
วายวิ่งมายังระเบิด มาแล้ว หรือเปล่า
มาแล้วมาแล้ว
มันมีแบรนด์ว่ามีคนใช้โปรอ่ะ
โอ้
โอ้ก่อแตกวิ่งเร็ว
ก็ไม่ทันแล้วเฮียกระจายแล้ว
พร้อมนะตะหลิว
วอลเกอร์วอลเกอร์
เยี่ยมล่วงไปหนึ่งล่วงล่วงหนึ่ง
สามหกแล้วสามหกแล้วสามห้า ยี่ห้าสิบสาม
ไม่รอดชนะชนะ
พัง
ชนะเว้ยเย้
ไทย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 
วู้ วู้ วู้
ให้คะแนน Star Wars Battlefront Beta เก้า เต็ม สิบ ห้า คะแนนมาจากการใช้ชื่อว่า Star Wars สี่คะแนนให้มาจาก การใช้ชื่อว่า Battlefront จบจ้า